อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ผมเก็บแล้วนะครับใส่ตะกร้าไว้จะเอาไปฝากคุณลุงคุณป้า เย็นนี้จะไปบ้านคุณลุงคุณป้านะครับ น่ากินไหมครับ ลูกสีดำๆเนี่ยก็คือลูกที่สุกแล้วนี่นะครับ ถ้าเป็นลูกแดงๆอยู่ก็จะเปรี้ยวมาก ถ้าลูกสีดำแล้วเนี่ยก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างของผลนะครับ ที่ลูกที่สุกเต็มที่แล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกแล้วก็ลูกที่กำลังจะสุกนะครับ สามารถนำไปแปรรูปเป็นน้ำผลไม้ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำหมักเม่า หรือว่าเอาไปทำเป็นไวน์ก็ได้นะครับซึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะมาเก็บหมากเม่าครับท่านผู้ชม ดูครับ ดกมาก สุกแดงเต็มต้นเลยนะครับ ลูกที่สุกจริงๆจะอร่อยก็คือลูกที่เป็นสีดำนะครับ ถ้าลูกที่เป็นสีแดงนี่ก็จะเปรี้ยวนะครับ ถ้าลูกที่เป็นสีดำแล้วก็จะออกหวานเปรี้ยวอมหวานครับ อันนี้เป็นหมากเม่าหลวงภูพานนะครับ เป็นหมากเม่าที่ขึ้นชื่อของอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับแต่ว่าที่ผมปลูกอยู่นี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมมาปลูกไว้กินที่บ้านครับได้พันธุ์มาจากภูพานครับ ตอนนั้นผมไปซื้อพันธุ์หวายมาปลูก ทีนี้ก็เลยได้ต้นพันธุ์หมากเม่าหลวงภูพานเนี่ยมาปลูกที่บ้านด้วยนะครับท่านผู้ชม ปลูกหลายปีแล้วจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วนะครับ ต้นก็ใหญ่สูงนะครับผมก็ตัดกิ่งออกทุกปีนะครับท่านผู้ชมกิ่งนี้เวลาผมเก็บแล้วผมก็จะต้องตัดออกเพราะว่ามันโน้มมาจากทางบ้านนอกออกนอกรั้วมาที่ของคนอื่นนะครับเนี่ยลูกแบบนี้นี่ยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชมกำลังจะสุกครับ อันนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีผลนะครับตรงนี้เก็บไปแล้วเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีผลครับ เวลาเก็บเสร็จแล้วผมก็จะตัดกิ่งออกนะครับท่านผู้ชม นี่ดูที่ผมเก็บไว้นะครับ อันนี้ผมเก็บแล้วนะครับใส่ตะกร้าไว้จะเอาไปฝากคุณลุงคุณป้า เย็นนี้จะไปบ้านคุณลุงคุณป้านะครับ ก็เลยจะเก็บหมักเม่าไปฝากคุณลุงคุณป้า นี่ครับด้านในเนี่ยจะดกครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับขึ้นไปบนยอดนั้นก็มี ลูกที่เป็นเขียวๆอยู่ก็มีนะครับท่านผู้ชม ดกมากนั่นนี่ครับ นี่ เข้ามาด้านในนะครับ เพิ่งเก็บกินไปรอบเดียวนะครับ ตั้งแต่สุกมาเพราะว่าฝนตกนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ฝนตก ก็เลยทำให้ไม่สะดวกในการที่เราจะมาเก็บมีหลายๆคน โทรมาหาผมไลน์มาหาผมอยากกินนะครับให้ส่งพัสดุให้หน่อยนะครับ คือผลมันเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็จะส่งไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็เลยไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายไม่ได้ส่งให้นะครับสำหรับผู้ที่อยากกิน นะครับ นี่นะท่านผู้ชมดู ดกมากนี่ มาดูตรงนี้ นี่เลยท่านผู้ชมดู นี่ น่ากินไหมครับ ลูกสีดำๆเนี่ยก็คือลูกที่สุกแล้ว กินยังมีรสชาติ นี่นะครับท่านผู้ชมลูกดำ เปรี้ยวอมหวานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกแดงๆอยู่อย่างเงี้ยจะเปรี้ยวมากเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าเป็นลูกแดงๆอยู่ก็จะเปรี้ยวมาก ถ้าลูกสีดำแล้วเนี่ยก็จะหวาน อมเปรี้ยวนะครับ น่าทานไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ เห็นเยอะๆอยู่เนี่ยนะครับผมเก็บมาไว้ นะครับนี่ท่านผู้ชม เก็บเอามารวมกันไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ จะได้เห็นความแตกต่างของผลนะครับ ที่ ลูกที่สุกเต็มที่แล้วก็ลูกที่ ยังไม่สุกแล้วก็ลูกที่กำลังจะสุกนะครับ หมากเม่าหลวงภูพานนี่ก็ สามารถนำไปแปรรูปเป็นน้ำผลไม้ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำหมักเม่า หรือว่าเอาไปทำเป็นไวน์ก็ได้นะครับซึ่งทางภูพานเขาก็แปรรูปผลิตภัณฑ์ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเองก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ ไม่มีข้อมูล ที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมว่า หมักเม่าหลวงภูพานเนี่ยไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนะครับแต่ที่รู้แน่ๆก็คือเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำหมักเม่าหรือว่าไปทำเป็นไวน์หมักเม่าอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็จะเก็บ อันนี้ผมเก็บกินผมก็จะเก็บเอาแต่ลูกดำๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาแต่ลูกดำๆแบบเนี้ย ใส่เป็นกำเลย เวลาเราเก็บไป ฝากคนอื่นแล้วก็เก็บเป็นพวงอย่างเงี้ยครับ เก็บเป็นพวง ทั้ง ลูกที่กำลังสุกแล้วก็ลูกที่ ไม่สุกอย่างเงี้ยก็จะติดไปด้วยกัน นะครับ นี่จะให้ดูลูกที่ยังไม่สุก หมากเม่าจะสุกไม่พร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ในพวงเดียวกันเนี่ยจะสุกไม่พร้อมกัน มันก็เป็นข้อเสียอีกแบบหนึ่งเนาะ อันไหนที่สุกก่อนที่เป็นผลดำๆเนี้ยมันก็จะร่วงก่อนครับ มันก็จะร่วงก่อน นี่ผมกิน เป็นพวงอย่างนี้เลยรูดเลยนะครับ ผมก็จะเก็บนะครับ อันนี้คือต้นนะครับเนี่ย นี่คือต้นหมากเม่า ที่ผมปลูกไว้แล้วก็ผมก็ตัดท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่นอกรั้วบ้านนะครับ เนี่ยอันนี้คือข้างในรั้วบ้านผมอันนี้ผมยืนอยู่ที่คนอื่นนะครับ ก็เป็นญาติญาติกันนี่แหละ มันโน้มมาแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องตัดหรอกทีแรกผมจะตัดกิ่งที่มันโน้มออกมาออกเขาบอกว่า ให้มันโน้มมาแบบนี้แหละจะได้กินด้วยกันเขาว่า ครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรในพื้นที่นะครับ ก็เลยปล่อย ไว้แบบนี้ ก่อนนะครับถ้าเกิดเขามาใช้ในพื้นที่ทำประโยชน์เราก็ต้องตัดนะครับนี่ ท่านผู้ชม หมากเม่าหลวงภูพานนะครับ น่าทานมากเลยท่านผู้ชม ผมเก็บไปผมก็ กินไปด้วยเนี่ยดูเนี่ยอย่างเงี้ยครับลูกอย่างเงี้ยลูกดำๆอย่างเงี้ยผมก็กินไปด้วยเลย ครับ ผมยังไม่เคยนำไปแปรรูปอะไรนะครับผมกินแต่ผลสด บางคนก็เอาไปตำนะครับท่านผู้ชม ตำหมักเม่าบางคนก็ทำพริกเกลือจิ้ม แก้ง่วง อย่างดีเลยเวลาผมไปถ่ายคลิป นอกสถานที่ ผมจะเก็บติดรถไป เอาไว้กินแก้ง่วงนะครับ ดู อันนี้ให้ดูแต่ ด้านนอกรั้วนะครับในรั้วก็มี นะครับ ขึ้นไปสูงๆนู่นก็มีครับในรั้วก็ นอนครับ ดกครับผู้ชมพวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับด้านในครับ วันนี้ก็จะเก็บไปฝาก คุณลุงคุณป้า วันนี้จะไปบ้านคุณลุงคุณป้าครับก็เลย เก็บ หมักเม่าไปฝากแล้วก็จะเอาเพกาด้วยนะครับหมักลิ้นฟ้าไปฝากด้วยหมักลิ้นฟ้าก็ดกมากท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ